ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Wake Up Thailand นะครับ
ผมกำลังงง ลงคลิปโป้นี่เขย่าคุณอุตมะเลยเหรอฮะ
มันเรื่องเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางทีเนี่ยในบางยุคบางสมัยเนี่ยนะฮะที่มันมีข่าวระดับแบบที่แบบเรื่องเดียวอ่ะ
อ่า
อย่างเช่นโควิดเนี่ยข่าวใหญ่ขนาดโควิดเนี่ยมันยังเจอข่าวอื่นซึ่งมาแย่งซีนไปได้นะ
นะ
ข่าวระดับปารีณา
ไม่น่าเชื่อ
หรือปล่อยหรือไม่ปล่อยเองก็ไม่รู้
และชอบมากเลย ลงเสร็จก็ไปเอาคนอื่นออกจากกรุ๊ป
คนคนคนอื่นเพน
เขาเขาถอนออกถอนออก
คนอื่นเพนกันหมด
ถอดออก
รีบเพ่นฮะไม่คือจริงๆกลุ่มไลน์ในพลังประชารัฐเนี่ยมันเละมานานแล้วคนก็ถือโอกาสว่าเอ้ยมันมีไวรัสหรือเปล่าก็
เอาเพ่นใช่ไหม อ่า
ครับ
อ่า
ถอนออก
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคุณมีกลุ่มไลน์ในในหมู่เพื่อน หรือกลุ่มไลน์ในหมู่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ย จู่ๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีบางคนเนี่ยประเภทแบบ
ส่งผิดส่งผิดเปล่า
คุม โซโซบางทีแบบเอาเรื่องที่มันแบบไม่เข้าเรื่องเข้าไปในกลุ่มอะ
ครับ
แล้วคนอื่นเขาบอกเฮ้ยคุณกำลังทำอะไรอยู่
ฮะ
นี่คือแต่งานเนี้ยงานนี้คือแบบเพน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 แบบ
หนีเลย
แบบว่าเฮ้ยไม่เอาด้วยเว้ยไม่เอาไม่เอาด้วย
นะฮะเขามีเขาตั้งข้อสงสัยว่ามีคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าปลอมเข้ามาหรือเปล่าไอ้ไวรัสมันคงเป็นไปได้ยากมากนะในความรู้สึกผมเนี่ย
โดนไวรัส ถ้าถ้า ถ้าไวรัสมันเก่งขนาดปล่อยคลิปคลิปโป้ได้เองนะมันต้องระดับโควิดนะฮะคือคือมันต้องระดับโควิดแทรกซึมกลุ่มไลน์นะฮะ
นะฮะ
ผมไม่เคยเจอไวรัสที่ปล่อยคลิปคลิปโป้แทนเจ้าของ
นะฮะ
เจ้าของ ไลน์ ไอ ดี นะ
แล้วก็
ฮะแต่ว่าตัวตัวคลิปโป้นี่มันมีชื่อปรินาใช่ไหม
ไม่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 มีผมไม่ได้กล่าวหา
ไม่ไม่ได้บอกว่าคลิปโป้นั้นเป็นรูปปรินาหมาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงส่งคนส่ง
ถึงว่าคนที่คนที่เป็นคนเอ่อ forward ตัวเนี้ย
อ่า
นั่นคือสิ่ง
ใช่
เป็นปรินา
นั่นนั่นคือสิ่งที่เขากล่าวอ้างกัน
อ่าฮะ
นะฮะ
นะฮะก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรได้บ้าง
แล้วยังไงฮะเนี่ยแล้วไปร้านอาหารนี้ผมคุยก็ไม่ได้
คือเรื่องเรื่อง
เสียงดังก็ไม่ได้
เรื่อง
จามได้ไหมสมมติมันจามขึ้นมาแล้วจามเนี่ยแหละตัวแพร่เนี่ย
จามจามปุ๊บเห็นเลย
ครับ
เห็นเลย
คืองี้ประเด็นเนี้ยนะคืองี้ประเด็นนี้ต้องยอมรับก่อนว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยด้วยด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะถ้าถ้าไม่ได้พูดในเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติเนี่ยสมมุติว่าคุณมีเชื้ออยู่เนี่ยแล้วแล้วคุณแบบน้ำลายของคุณเนี่ยกระเด็นไปโดนคนอื่นเนี่ยคนนั้นติดได้จริงนะ
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้อัน
ครับ
possibility สูง
นี้ไม่ได้ไม่ได้เถียงนะ
ครับ
อันนี้ก็คือประเด็นว่าไอ้ droplets เนี่ย
ถ้าถ้าคนนั้นไม่มี immunity
อ่าฮะ
อ่าโดน
คืออย่างเราเนี่ยเสี่ยงทุกวัน
ใช่สิ่งทุกวันซึ่งผม
อ่า
อ่า
ไม่เคยกลัว
ฮะ
นะผมผมเชื่อมั่นในคุณภาพชีวิตของทั้งสองท่านว่าคุณไม่ได้ไปจุดเผยแพร่แพร่เชื้อ
ครับ
อันนี้แต่ว่าแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยพอผมเห็นคำแนะนำอันเนี้ยที่ออกมาเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออเขาก็ลงรายละเอียดได้นะเขาเขาเขาถนัดในการลงรายละเอียดที่ทำตัวเป็นบิดามารดาของบรรดาผู้ประกอบการพอสมควร
ฮะ
คืนนี้มันยิ่งกว่าบิดามารดาแล้วฮะ
แต่แต่ นะฮะ คือคือจริงๆแล้วเนี่ย
บิดามารดายังไม่ห้ามเราหัวเราะไม่ห้ามเราพูดคุยอะฮะ
จริงๆเนี่ยมันก็ต้องควรฮะอันนี้ในความรู้สึกผมนะพี่
อ่าอ่านี่นี่เรามีหลัก
ฮะ
ควรควรในแง่นี้ควรในแง่ที่ว่าคุณจะนั่งห่างกันแค่ไหนใน
การแล้ว
ฮะ
แง่ปฏิบัติในการทำความสะอาดเวลาคนนั่งไปแล้ว ลุกออกไปคุณจะใช้แอลกอฮอล์เช็ดยังไงอันนี้มันจำเป็น
ฮะ
ห้ามมารอกันหน้าร้านไอ้นี่จำเป็นแต่ประเภทคุณห้ามหัวเราะเนี่ย
อ้าว
อันนี้มันไปเกินไปแล้ว
ก็ถ้าถ้า อ่าคราวนี้อันนี้ผมจะค่อยๆอ่านดูแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ยซึ่งเราทำกราฟิกมาให้ค่อยๆอ่านกันเนี่ยนะฮะแล้วมันมีหลายข้อซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็น่าสนใจนะฮะก็แล้วก็ต้องปฏิบัติตามด้วยถ้าเกิดจะเปิดร้านตอนนี้เนี่ยนะฮะอ่าผมผมค่อยๆอ่านนะฮะอ่า
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงฮะ
อ่า
ท่านผู้ชมบอกว่าคุณปลื้มคะร้านตัดผมเปิดแล้ว
ครับ แล้วตัดผมเปิดแล้วแต่ผมไม่ตัดแล้ว
เอาไม่ตัดแล้วแหละ
ผมได้ทรงใหม่แล้ว
ส่งมาเฟีย
ทรงทรงเนี่ยแหละทรงทรงนี้แหละทรงนี้เท่แล้วฮะเรา
ทรงนี้แหละเท่แล้วฮะจองคิวยาวฮะ
เราเรามีผมเราไว้ก่อนที่จะแก่อ่าคราวนี้ สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยร้านอาหารเนี่ยนะฮะร้านทำผมเขามี face shield มีอะไรของเขาใช่ไหมแต่ร้านอาหารเนี่ยหนึ่งคือให้มีจุดบริเวณล้างมือด้วยสบู่นะครับหรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคและสามารถให้บริการได้ทุกวัน
ครับ นะฮะ
อย่างเพียงพอ
ครับ
นะฮะก็จะล้างมือเข้าห้องน้ำหรือจะก่อนจะเข้าร้านก็วางตั้งไว้
ก็มี
อ่าอัน
มีเจล
ส่วนใหญ่
นี้โอเค
ส่วนใหญ่ร้านเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยกดน้ำยาให้เราเลย
มีหมดแล้ว โอ้โหสมัยนี้จะเข้าเซเว่นนี่ยิ่งกว่าเข้าโรงพยาบาลอีกนะฮะ
อือฮึ เขาเขาให้ล้างอ่ะนะฮะ แล้วก็จัดให้มีการระบายอากาศที่เพียงพอกรณีร้านอาหารติดเครื่องปรับอากาศอาจพิจารณาให้มีช่องทางระบายอากาศหรือใช้พัดลมระบายอากาศเพื่อการหมุนเวียนอากาศที่เพียงพอเว้นแต่ งดใช้เครื่องปรับอากาศนะฮะคือคือว่าถ้ามีแอร์เนี่ยจะต้องมีอะไรทำ ventilation
สรุปร้านที่มีแอร์เปิดได้แล้ว
เปิดได้
เปิดได้
ไม่เกินสองร้อยตารางเมตร
ไม่เกินสองร้อยตารางเมตรอ่า
อ่าร้านใหญ่ห้ามเกินสองร้อยตารางเมตรเกินสองร้อยตารางเมตรยังเปิดไม่ได้
ฮะ
ร้านมีแอร์ต้องเล็ก
แล้วถามว่าสองร้อยโทษนะฮะ
ต้องเล็ก แล้วต้องมีระบายอากาศ
พี่ชูวัฒน์ฮะสองร้อยตารางเมตรถ้าเกินกว่านั้นโทษนะครับมันหนักหัวใครฮะอันนี้ผมถามจริงๆคือถ้าร้านใหญ่เนี่ยคุณก็จะวางระยะห่างได้เยอะขึ้นหรือไม่
อันนี้ผมไม่เข้าใจ
ใช่
ผมก็ไม่เข้าใจ
ถ้าร้านใหญ่เนี่ยมันเว้นระยะห่างได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้น
ยิ่งดีกว่าอีกมันเดินเข้าเดินออกง่ายกว่าอีก
เพราะฉะนั้นเวลานี้ที่คนเถียงกันคือว่าพอเปิดแต่ร้านเล็กเนี่ยคุณจะให้ร้านเล็กเนี่ยมันสามารถระบายอากาศได้ดีเท่าร้านใหญ่ได้อย่างไร
อืม
ฮะคืออย่างน้อยร้านผมอันนี้ผมเดานะเขาอย่างน้อยถ้ามันมีการแพร่เชื้อมันก็จะติดกัน
อ่า
ไม่เยอะ
น้อยมีกลุ่มกระจุกตัวน้อย
อ่า
ครับ
มันก็จะเป็นพาหะน้อย
อ่าอันนี้ร้าน
อ่าผมผมเดาอย่างนั้น
ร้านใหญ่ๆอ่า
เขาก็เขาก็คิดอย่างเงี้ยคิดซับซ้อนกว่านี้ไม่ได้
ผมเนี่ยต้องไปกินนอกบ้าน
ฮะ
นะฮะทั้งทั้งที่ที่บ้านอาหารก็อร่อยแต่ว่าผมจะไปกินเมื่อวานนี้ผมไปกินแฮมเบอร์เกอร์มื้อมื้อ
ขี้เกียจล้างจาน
ไม่ไม่ผมล้างได้แต่ว่าผมไปผมจะอุดหนุนผมจะช่วยพยุงเพราะพวกนี้จะเด็ด
ฮะ
ตาตายเพราะนโยบายรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
ผมซื้อเบอร์เกอร์กินเมื่อวานนี้ร้านนี้เขาให้ผมนั่งผมไม่กล้าพูดชื่อร้านเพราะว่าถ้าพูดชื่อเดี๋ยวเขาโดนเจ้าหน้าที่ไปตรวจ
ครับ
แต่ว่าเขาให้เขาเปิดแอร์แล้วก็ให้ผมนั่งซึ่งดีมาก happy มาก happy มาก
เปิดแอร์มีระบายอากาศไหม
มีมี
ตามระเบียบใหม่เนี่ยเขาบอกต้องมีระบาย
มันก็ต้องมีแล้วสิ
มีดีเยี่ยม
อากาศ อ่า
มีมีร้านตรงไหนไม่มีระบายอากาศบ้างฮะขออภัยร้านอาหารเนี่ยถ้าไม่มีระบายอากาศนี่กลิ่นมันจะเหม็นมากเลยฮะ
นะฮะ มันก็เหม็นแล้ว
ฮะ
ใช่
ก็มีหลายร้านนะที่เหม็นจริงๆที่ไม่มีระบายอากาศตอนนี้ก็คือก็อาจจะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มใช่ไหม
อ่า
อ่า
ใช่ใช่
ในการติดพัดลมระบายอากาศ
ครับ
นะฮะ
จัดพื้นที่รอคิวรับอาหารนะครับรอคิวรับอาหารแยกจากส่วนที่นั่งรับประทานอาหารมีระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตร
อ่า อ่าเมื่อวานผมไปร้านกาแฟชื่อดังก็ต้องยืนแบบนี้มีเจ้าหน้าที่มายืนกำกับเลยว่าคุณจะต้องยืนห่างกัน
เฮ้ยแต่ว่า Starbucks เนี่ยยังไม่ยอมให้เปิดนั่ง
ไม่ไม่ให้นั่งอ่าไม่
ไม่ยอมไม่ยอม
ซึ่งอันนี้ผมเซ็งผมอยากให้เขาให้ให้นั่งในร้านกาแฟอย่าง
ยอมให้นั่ง
Starbucks ได้
ฮะ
นะฮะ
เขาชื่อดังไงเขาไม่กล้า
นะแล้วก็
ฮะแต่ว่าคิวยาว
มีประเด็นเรื่องการจัดให้มีระยะห่างระหว่างโต๊ะและระหว่างที่นั่ง
ฮะ
รวมถึงระยะห่างระหว่างการเดินอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะฮะโดยจัดให้ไม่นั่งตรงข้ามกัน เนี่ยไม่พูดเสียงดังหรือหัวเราะเสียงดัง
นี่ไงคือเขาไม่อยากให้คนนั่งตรงข้ามกัน
อ่า
แล้วเสร็จแล้วคุยดังๆหรือหัวเราะดังๆเพราะว่าอาจจะกลัว droplets หรือน้ำลายกระเด็น
อ่า ก็เป็นไปได้แต่ผมเห็นหลายร้านเนี่ยทำไมไม่ทำมาตรการแบบมีที่กั้นไปเลยอะ
ก็
ก็นี่ไงเขา
แบบแบบที่
บางแห่งมี
ข้อต่อไปคือเขาเขาบอกว่าให้พิจารณาจัดทำฉากกั้น
โรงแรมเนี่ย ใช่ไหมแบบไอ้แบบธนาคารแบบอะไรเงี้ย อืม
ระหว่างผู้รับประทานอาหารแค่นี้ก็พอแล้วไหม
พิจารณานี้แปลว่าอะไรฮะ
ไม่ไม่ไม่ต้องนะฮะ
พิจารณาแปลว่าไม่บังคับ
พิจารณาของเขาแปลว่า
พิจารณาไม่บังคับไม่
ไม่บังคับ
อ่า
บังคับเพราะว่าถ้า
ไม่บังคับ
แต่คือคือแค่นี้ก็พอแล้วไหมและแต่ละร้านเนี่ยเขาผมคิดว่าแต่ละร้านเขาก็จะทำฉากกั้นกันอยู่แล้วแหละ
อ่า
ใช่ไหมโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยเขาเตรียมฉากกั้นไว้หมดแล้ว
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องโดนมานั่ง
อ่าแล้วก็ลูกค้าเขาก็จะมั่นใจมากขึ้น
นั่งจับผิด
อ่า
แล้วไม่ไม่ไม่ต้องไปยุ่งได้ไหมกับเรื่องหัวเราะพูดคุยอ่ะ
อ่า
หัวเราะพูดคุยเสียงดัง
คือแค่บอกว่า แค่ให้ความรู้กับประชาชนซึ่งส่วนใหญ่รู้กันหมดแล้วว่ามันมันเป็นการแพร่ระบาดทางสารคัดหลั่งหรือน้ำลาย
อืม ถูกคือท่านถ้านั่ง
นั้น คนเขาก็จะระวังกันอยู่แล้ว
ถ้านั่งอยู่แล้วมีน้ำลายกระเด็นมาจากอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยนะฮะมันก็แค่ไม่ไม่มีโควิดก็ก็ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ
ฮะ ฮะคือจริงๆคุณบอกไปเลยว่าห้ามคิดด้วยห้ามพูด
ห้ามคิดห้ามพูด
ห้ามคิดห้ามต่อต้านรัฐบาลพูดไปหมดให้หมดเลย
อย่าตะแบง
อ่าคุณอย่ามาพยายามควบคุมคนด้วยกัน เนียนเลยอย่างนี้
อ่า
เฮ้ยผมจัดรายการนะโทษทีนะฮะน้ำลายมันก็กระเด็นไปถึงผู้ร่วมดำเนินรายการมากกว่าร้านอาหารนะ
ฮะมันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นแหละแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันต้องมีเส้นว่าอันไหนที่มันเป็น มารยาทอันไหนที่อย่าไปล้ำเส้น
อย่าไปเขียนเยอะเกิน
เอออย่าไปเขียนเยอะเกิน
แต่ว่าเข้าใจเจตนารมณ์นะ
ครับ
สาธารณสุขเขาชงอันนี้ออกมานะทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างของจุดบริการนะครับและจุดบริการชำระเงินจุดบริการสั่งอาหาร
อ่า แล้วก็พื้นที่ปรุงอาหารให้มีการแยกภาชนะอุปกรณ์ปรุงหรือประกอบอาหารเช่นเขียงมีดระหว่างอาหารสุกและอาหารดิบและไม่ปรุงหรือประกอบอาหารใกล้ห้องน้ำหรือห้องส้วมคือปกติอันนี้มันเป็นมาตรฐานธรรมดาอยู่
ก็
มาตรฐานอยู่แล้ว
แล้วนะฮะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ฮะ
นะฮะ
เขาเขาก็ใส่เข้าไป
ถ้าเกิดข้อนี้นะคุณไปอยู่ในห้างเนี่ยสบาย
ฮะ
แต่นิดเดียวเรื่องการล้างต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันอาจจะต้องอ่ามี
ครับ ความเคร่ง
มาตรการเข้มงวดขึ้นมาไหมใช่ไหมอย่างเช่นต้องใช้น้ำร้อน
เออแต่เมืองนอกเขาจะตรวจ เขาจะตรวจครัวตรวจอะไรอ่ะใช่
อ่า ต้องอาจจะต้องใช้น้ำร้อนแต่
ฮะ ส่วนใหญ่ใช้เครื่องเครื่องล้างจานอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อืมอืม
ก็ก็ก็ไม่เสมอไปนะ
ไม่รู้ร้านทั่วไปคงไม่ใช่ร้านทั่วไปคงไม่ใช่
ถ้าร้านถ้าร้านที่มีทุนพอเขาใช้เครื่องล้างจาน
ฮะ
นะฮะ
จากที่มีอุปกรณ์ป้องกันโรคเช่นหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าแล้วก็เฟซชิลด์แล้วก็ให้พนักงานทุกคนนะฮะแล้วก็ แล้วเสร็จแล้วก็มีนี่ฮะอาจจะจัดให้มีกล้องวงจรปิดเพื่อใช้ในการบันทึกภาพการให้และการใช้บริการรวมทั้งการตักเตือนหากผู้ใช้บริการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด
นะฮะ นะฮะลาดพิจารณาให้มีระบบจองคิวออนไลน์หรือจองคิวหน้าร้านนะครับโดยกำหนดเวลาในการเข้าบริการอย่างชัดเจนรวมทั้งชำระเงินนะครับผ่านบริการออนไลน์หรือ คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้เป็นบทบาทของ ดี อี ที่ควรจะเข้ามาให้การสนับสนุนนะผลิตแอปง่ายๆซึ่งเป็น โอ อี เอ็ม อ่ะแล้วก็ร้านทุกร้านก็เอาไปใช้ได้เพราะคนส่วนใหญ่ก็มีสมาร์ทโฟนเนี่ย
กระทรวงดิจิทัลอ๋
เออก็นี่มันหน้าที่
คือน่า
อ
เขาอะ
จะมีแอปบริการฟรี
อ่า
ที่สำหรับเรื่องคิวซึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าไปผลิต
ก็มีนะเข้าใจว่ามีนะ
ครับใช่
ไปทำไม่ถูกนะฮะ
ครับ
ฮะ
เรื่องพวกนี้ต้องการใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงและร้านที่พูดง่ายคือเป็นเชนใหญ่ๆเนี่ยเขาจะ afford ได้
ฮะ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราสามารถทำแบบเป็นพื้นฐานง่ายๆเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วก็แจกออกไปเป็น Open Source และให้ร้านต่างๆสามารถเอาไปใช้ให้บริการได้
ฮะ
คนก็จะโอเคอะแซ่ซ้องแล้วฮะว่าดีอีทำงานในสิ่งที่ควรจะต้องการต้องทำ
ครับครับ จะได้จะได้ไม่ไปว่าดีอีใช่ไหมฮ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ะส่วนคนซึ่งรอเตะฟุตบอลรอเล่นบาสเกตบอลนี้ก็ยังต้องรอต่อไปนะเพราะว่าสนามกีฬาเฉพาะประเภทกลางแจ้งเปิดได้เท่านั้น
ไม่ได้ฮะ
อย่างเช่นถ้าคุณจะไปตีเทนนิสกลางแจ้งขี่ม้ายิงปืนยิงธนูหลายคนที่เป็นคนที่ชอบเล่น team sport เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ช่วงนี้อาจจะต้องไปหัดยิงธนูก่อน
นะฮะ
แล้วมันระบายความรู้สึกด้วยนะสมมติคุณอยากอยากอยากด่ารัฐบาลอยู่เนี่ยยิงธนูเนี่ยมัน
นะฮะ นะแต่แต่แต่ความตลกมันอยู่ตรงนี้คุณปื้ม ว่าแบบมันมีการเคลื่อนไหวไง
ของอะไรฮะเนี่ย
ของพี่
อ๋อเรื่องมวยใช่ไหมฮะ
ของโปรโมเตอร์ใหญ่มวย
เรื่องมวยเรื่องมวย
นี่พวกคุณยังไม่เข็ดกันอีกแล้วฮะ
ครับ
ว่าพวกคุณนี่แหละครับ
เฮ้ยแต่ว่า
เป็นต้นเหตุ
คืออย่างนี้ที่ที่
แต่แต่ถ้าคุณจะต่อยกันเองและถ่ายทอดสดอย่างเดียวนี้ผมยังพอรับได้นะ
ก็ก็เมืองนอกเขาใช้วิธีการแบบที่ต่อยโดยที่ไม่มีคนดู
อ่า
อ่ะ ยู เอฟ ซี เนี่ยเขาเสนอแต่เขายังไม่กล้านะ ยู เอฟ ซี เขาเสนอคือเขาจะต่อยเสร็จแล้วก็ก็ก็ถ่ายออกทีวีไปเฉยๆ
ก็ ก็เป็นมวยตู้ไปแต่บ้านเราก็
อืม
ถ่ายออกทีวีมันก็จะกลายเป็นมวยตู้ใช่ไหม
ถ่ายทอดสดแต่ถ่ายทอดสด
อ่าแต่ว่าคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เกิดการ
ดื่ม
มั่วสุมกันตอนดูมวยตู้
ที่บ้าน
อ่า
เดี๋ยวซื้อแอลกอฮอล์มาอีกมีความสุขไม่ได้
ฮะเพราะหลายชุมชนเนี่ยเขาก็จะเปิดร่วมกันแล้วก็ร่วมกัน
เฮ้ย
อ่า
เชียร์
โอ้ปะโถเอ้ยก็ความสุขของคนแค่นั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ฮะประเทศนี้เห็นประชาชนเป็นสุขไม่ได้
เป็นสุข
ไม่สาใจ
เฮ้ยต้อง
ไม่
ไม่
เอาแบบ
นะ
หนำใจ
ไม่ต้องเอาแบบผู้ว่าแคลิฟอร์เนียไงที่
บอกให้ทุกคนเศร้าเงียบๆแล้วก็บอกว่านี่ไงคือความสงบ
เฮ้ย เฮ้ยแต่คุณชูวัฒน์ไอ้คน
ฮะ
ถ้าไม่มีผมแล้วพวกคุณจะทำยังไง
เฮ้ย อาจารย์วิโรจน์ระวังนะฮะไปช้อปปิ้ง
ฮะ
ซื้ออาหารจากอย่างที่พารากอนเนี่ย
ห้างยังไม่เปิดเลย ฮะ
ทหารลงพื้นที่ตรวจนะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ฮะ น่าสนใจมาก
คือเขาเขาตรวจนะฮะเขาไม่ได้คือทั้งหมดนี่ที่เขาพูดมาเนี่ยเขาไม่ใช่ไม่ได้ส่งคนลงนะเขาลงลาดตระเวนนะแล้วก็ห้างไหนทำเกินนี้เขาปิดนะ
ฮะ ไม่ไม่ ก็ ก็ก็ก็ตรวจได้แต่ประเด็นคือทำไมต้องเป็นทหารนี่คือสิ่งที่ผมสงสัยไง
ทหารมาเต็มที่รอบนี้
นะฮะ
แล้วแถลงที
หรือหรือไปแค่บางห้างครับป่ะคือมีแต่บางห้างไหมที่เส้นใหญ่ก็ต้องไปหน่อย
ไม่ เขาไป ไม่จริงๆแล้วห้างไฮโซพอไปอย่างรอบที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่พารากอนเนี่ย ผบ.สูงสุดลงเองเลย
อืม
ผบ.สูงสุดไปเดินตรวจซูเปอร์มาร์เก็ตพารากอน คนก็อึ้งเฮ้ยโหนี่มันขนาดนี้เหรอวะ
มันมีความจำเป็นเหรอที่ต้องให้ทหารไปดู
ฉุกเฉินขนาด คราวนี้มันฉุกเฉินขนาดนั้นไงแสดงว่าโอ้โหทหารรอบนี้มาเพียบเพื่อ จัดการเรื่องโควิดนะฮะก็ต้องขอบคุณ
อ่า
นะครับส่วน
นะฮะโดย
แต่เมื่อกี้เรื่องมวยเนี่ยอาจารย์วิโรจน์เล่ามาคือที่ผมอ่านนิดนึงอ่าเขา
อ่ะ นายหัวมิตรคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎนะซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ยักษ์เนี่ยนะ
อืม ครับครับ
อ่ะแกก็บอกว่าก็ภายใน สิบห้า มิถุนายนเนี่ยนะครับรัฐบาลอาจจะอนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมได้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบปิดสนามนะให้ถ่ายทอดอย่างเดียวก็ยังถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะนักมวยจะได้กลับมาทำมาหากินและมีรายได้จากการชกนะ
อืมมีรายได้จากการชกถ้าถ่ายถ่ายทอดสดแล้วก็ยังคุมจำนวนคนซึ่งเข้าไปในสนามมวย
ก็ไม่ต้องคุมฮะมันเข้าไปแค่นักชกกรรมการแล้วก็ทีมพี่เลี้ยงอะไรอย่างนี้ดีไหม
อ่าถ้าอย่างนั้นก็ก็เป็นโมเดลที่ทำให้ธุรกิจเขาอยู่รอดนะ
อ่า
มันอาจจะต้องเพราะว่า
อ่า
เมืองนอกในลีกลีกฟุตบอลลีกบาสอะช่วงหนึ่งเขาพิจารณาที่จะให้ ให้เล่นและถ่ายทอดสดทางทีวีเพื่อให้มีสปอนเซอร์ต่อให้มันอยู่ได้ให้ธุรกิจอยู่ได้แต่ว่า
อืม ก็ไม่ต้องขายตั๋วขายสปอนเซอร์แล้วก็
ขายกับทีวีอ่ะ
ให้ดูกันที่บ้าน
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ก็เน้นเน้นไปทางนั้น
แต่ว่า คือเพื่อรักเพื่อรักษาผู้ประกอบการอยู่ได้
อาจจะ แต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมก็มีนะแต่ว่าคือคือจำได้ไหมฮะว่า super spreader มันก็มาจากห้าหกคนบนเวที
สนามมวย อ่า
มันก็ไม่ได้มาจากข้างล่างโอเคมาจากข้างล่างด้วยหลังจากที่เขาลงไปใช่ไหมถ้าเกิดมันก็ควบมันก็ยังดีกว่าคือยังไงก็ตามต้องยอมรับว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจและการปิดเขาเนี่ยมันมีต่อคนจำนวนมากอยู่ด้วยเพราะ
อ่าอ่า
อืม
นั้นก็ต้อง balance ดี
อืม
ครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น
ๆแต่ว่าเปิดร้านอาหารเปิดร้าน shop ทั่วไปก่อนได้ไหม
เอาเอาเอาชีวิตประจำวันทุกๆอย่างทุกทุกทุกคนเนี่ยเสียหายคนละแบบนะ
อ่า ฮะ
คือในในรอบนี้ทุกคนเสียหายคนละแบบเพราะฉะนั้นมันก็ในมุมหนึ่งก็ต้องฟังทุกคนเหมือนกัน
ครับ
มีฮะมีคนไม่เสียหายก็มีฮะ
ครับครับ
มีคนได้อย่างเดียวก็มีฮะ
ครับครับครับ ส่วนบรรยากาศของการซื้อขายแอลกอฮอล์จากที่เมื่อวานนี้เริ่มซื้อขายกันเนี่ยนะฮะมันมีคลิปที่แชร์กันเยอะนะฮะว่าประชาชนจำนวนมากก็แห่กันเข้าไปรอซื้อเหล้าซื้อเบียร์มันมีภาพบรรยากาศในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งเหมือนกันที่ประชาชนรอกันตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาบอกว่าตีห้า
อืม
มีเขาบอกบางห้างอย่างเช่นที่แมคโครเนี่ยแมคโครซึ่งคุณซื้อได้เยอะๆทีเดียวเนี่ยนะฮะ
อืม
คนไปรอซื้อเบียร์รอบแรกเนี่ยนะฮะเจ็ดนาฬิกา นะฮะอันนี้คือเมื่อวานนี้นะ
อืม
ครับ
แล้วกลุ่มผู้ประกอบการก็มี ใบอนุญาตจำหน่ายสุราก็สามารถซื้อได้ก่อนในโควต้าไม่เกินสิบลังต่อคน โดยที่มีการจัดระเบียบการต่อคิวเป็นสี่ สี่แถวด้วยกันที่ บางห้างบางซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างแมคโคร นะฮะก็เป็นเรื่องซึ่งผมเห็นคนก็เอามาวิจารณ์กันต่อว่าโอ้โหดูพฤติกรรมคนดิ ก็คุณไม่ให้เขาซื้อมาตั้งนานแล้วคุณจะอาจจะไม่ให้เขาซื้ออีกในอนาคตก็ได้คุณจะให้เขาไม่ไปต่อคิวเหรอ
ทำไมฮะ เขาก็เลยเขาก็เลยกลัวไงเออ
เออเขาก็ต้องรีบกักตุนพวกเขาไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
ฮะแต่ แต่แปลว่าร้านค้ารายย่อยเนี่ยไปซื้อที่แมคโคร
อ่า
เตรียมมาขายก็แปลว่าที่ผ่านมามาตรการห้ามจำหน่ายสุราเนี่ย
อ่าฮะ
สินค้ามันหมดได้ไงอ่ะ <laughs> ร้านค้ารายย่อย ให้ยืมให้ยืม
ฮะให้ยืมฮะ ได้ได้ข่าวว่าราคาพุ่งไปเกือบเท่าตัวก็มีนะฮะ
ครับ
มันมี
ก็แต่ว่าประเด็นคือว่า ไอ้มาตรการที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันบอกว่าถ้าจะไปแต่ละจังหวัดจะไปเพิ่มให้มันหนักได้เนี่ย
อืม
อืม
ทำได้แต่ห้ามเบากว่ามาตรการกลาง
อืม
ที่ศบคออกใช่ไหมประเด็นก็คือว่ามันก็มีห้าจังหวัด
อ่า
ที่ไป ที่ยังให้งดต่ออีกเดือนหนึ่ง
อ่าฮะ
อืม
งดจำหน่ายสุราเนี่ยคือที่ไหนบ้างปทุมธานี
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
พิษณุโลกบุรีรัมย์
แล้ว
ฮะ
เพชรบุรี
แล้วมีผมเห็นพี่ถึกเข้ามาเขียนว่ามันจะในที่สุดมัน
มันจะขับรถข้ามใช่ไหม
มันมีเหตุมีผลหรือเปล่าอ่ะ
มีขับรถข้ามไหม
คุณจะไปเข้มกว่าเพื่ออะไร
ฮะที่นนทบุรีกับปทุมธานีที่เขตที่ติดกันเขาข้ามถนนมาซื้อก็แค่นั้นเองก็นั้น
อ่าอ่า
แต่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 ผมอยากรู้อะว่าแบบจนถึงวันนี้ผมก็ถามทางรายการเราไปหลายรอบแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างการกินเหล้ากับการติดโควิดเนี่ย มันมีข้อมูลข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อะไรที่ยืนยันได้ไหม
อ่าเป็นโมเดลใช่ไหมเป็นกราฟนะฮะไม่ไม่ไม่มี
อ่า เออ คือคือ คือ ไอ้ปิดไอ้ปิดผับปิดอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจได้ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
แต่ถามว่าผมเดินไปเซเว่นมาซื้อมากินที่บ้านเนี่ย
ครับ
แล้วแล้ว
ใช่มันก็คุณก็เข้าเซเว่นอยู่ดีเพราะทุกวันนี้คุณก็เข้าได้อยู่แล้ว
มันมันมีเหตุผลไหมล่ะ ใช่ไง
คือประเด็นคือว่า
งงไง
อ่าแต่ว่าเขาแต่ว่าก็มีคนซึ่งมองในแง่ลบนะว่าเขาฉวยโอกาสตั้งใจ ให้คนมันหัดเลิกเหล้ารอบนี้ตอนนี้ไปเลย
นะฮะ แต่สุดท้ายภาษีมันหายป่ะพี่
คือคือมันมีคนที่มองในแง่ลบอย่างนี้จริงๆนะ
คือหมอหมอที่เขาทำงาน
เป็นพวกฉวยโอกาสให้คนเลิกเหล้า
หมอที่เขาทำงานเรื่องเหล้านี่เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำอย่างนี้นะ
อ่า
เขาก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหฉวยโอกาสนี้คือกลุ่มเนี้ยไม่ได้เป็นกลุ่มที่มาจาก ความคิดแบบเนี้ยมันไม่ได้มาจากกลุ่มกลุ่มที่แพร่
ไม่ได้มาจากกลุ่มนั้นไม่ได้ไม่ได้มาจากกลุ่มที่ต้องการให้เลิกเหล้าพวกนั้นเขาอยู่เขาไม่ได้เข้าไปถึงอำนาจรัฐอ่ะ
รณรงค์ อ่าใช่ ฮะ เป็นเป็นเรื่องซาดิสเอง
อ่านะฮะ
แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่ามันมันอาจจะต้อง
นี่อันเข้าใจแล้ว ซาดิสถูก
ทำความเข้าใจคือเขากลัวว่า ปกติคนที่ดื่มแอลกอฮอล์จะเป็นกลุ่มที่จับกลุ่มมั่วสุมไงเขา
ครับ
อ่า
ครับ
ก็คิดจากจุดนี้
ครับ
เดี๋ยวนะฮะ
เขาก็คิดจากจุดนี้
มัน
อ่า
แล้ว
มั่วสุมดื่มเหล้ามั่วสุม
มันอาจ มันอาจจะมีแหละสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดื่มทั้งหมดว่ามันต้องตั้งวงตั้งอะไร
ฮะ
แต่อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็
ที่เขาไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยคุณเหมารวมได้
ก็ถ้าเกิดเขา
ใช่
ด้วยเหรอ
เขาคิดเคอร์ฟิวได้เนี่ยทำไม
มันก็มี
เออ
มาตรการนี้เขาคิดไม่ได้เขาก็ต้องคิดมาวิธีการ
มันมาพร้อมๆกับ
นะ
วิธีคิดเดียวกับตอนเคอร์ฟิวนั่นแหละ
แต่ถ้ามีตัวเลขมายืนยันหน่อยว่าเป็นเพราะไอเนี้ยที่ติดติดกันมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ไอ้สิบไอ้คลัสเตอร์นั้นหมดไปแล้วเนี่ยแล้วที่ติดกันมาจากเหล้ามาจากการออกไปเที่ยวกันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็จะยอมรับได้แต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีเหตุผล
อืมอืม อืม ครับ ครับ
ฮะ
อะไร
ไม่แต่ว่า
ใช่
รองรับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะผมว่าเรื่องของเหล้าเนี่ย
แต่
ในต่างประเทศเนี่ยมันก็มีความพยายามที่จะรณรงค์อะแต่วิธีการรณรงค์ของเขาเนี่ยมันมีในสองมิติ
อืม
มิติแรกก็คือการที่จะ educate คนให้ drink responsibly ถูกไหมคุณปลื้ม
ครับ
ว่าคุณจะต้องดื่มใน unit ที่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าคุณจะต้องขับรถหรือถ้าคุณจะต้องอ่าไปเดินเครื่องจักรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาจะมี limit อยู่กับสองมันไปควบคุมกับคนที่ขายในผับบาร์ว่า คุณต้องคอยดูว่าแต่ละคนที่ซื้อไปเนี่ย intoxicate หรืออย่างแล้วคุณมีอำนาจที่จะหยุดขายเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันรณรงค์ในมิติแบบนี้มันน่าจะ
อืม อืม ครับ
work กว่านะ
ใช่ใช่ความรับผิดชอบส่วนตัวด้วยความรับผิดชอบส่วนตัวด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งในหลายสังคมเขาก็พูดกันนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดี
อืม
พูดถึงหมอเนี่ยนะมันมีข่าวข่าวหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้คน กลุ่มหนึ่งรู้สึกดีใจมากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้แต่งตั้งทีมที่ปรึกษาชุดใหม่เนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นบังเอิญมีนายแพทย์เหรียญทองเนี่ยนะฮะ
อืม และและทำไมคุณหมอเหรียญทองต้องเป็นข่าวทุกวันเลยฮะผมอยากฟังอาจารย์อะไรนะ
ไม่ผมว่าอันนี้ ไม่ ได้
เอ่อต้องการฟังอาจารย์วีระต้องการฟังท่านอื่นๆบ้างนะ
ใช่ ใช่คราวนี้ข่าวดีสำหรับสำหรับทุกคนคืออะไรรู้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
หลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านเหรียญทองได้ตำแหน่งใหญ่โตแล้วเนี่ย
แต่ ตอนนี้
ท่านได้ประกาศแล้วว่า
ตอนนี้จัดหนักฮะ
ไม่ท่านบอกแล้วว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางแก้ไขปัญหาผลกระทบจากโควิดแปลว่าเราไม่ต้องมานั่งอ่านโพสต์หมอเหรียญทองอีกแล้ว
ใช่ใช่ เห็นแล้วเห็นแล้วฮะ แต่แต่ แต่ แต่สิ่งที่เป็นบวกที่ผมเห็นนะ
ครับ
ก็คือคุณหมอเหรียญทองเนี่ยมีคอมเมนต์อยู่อย่างหนึ่ง นะบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันห่วยแตก
อ่าอ่า
แล้วมันต้องเดินหน้าต่ออันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรายอมรับร่วมกับแกได้นะ
ครับ
นะฮะแต่แต่ประเด็นก็คือว่าบรรดาที่ปรึกษาลักษณะแบบนี้ที่ตั้งมาเยอะแยะเนี่ย
ยังหาเรื่องที่ ครับ
ผมไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไร
ครับครับ
จากกลุ่มพวกนี้เท่าที่
ครับ
ฮะ
ควรนะ
แต่ว่าหมอเหรียญทอง
แต่แกแกบอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะเพียงแค่แกเล่นบทบุญ
แกบอก
อ่า
ไม่ได้เล่นบทบู๊แบบเดิมแล้ว
แต่แกบอกงี้อย่าอย่า
ผมชอบมากเลยอยู่ดีเขียนซีวีเลยนะผมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่า ทำไมผมจึงเงียบไปเพราะนี่คือบทบาทตามหน้าที่ซึ่งต้องมีมารยาทและจริยธรรมในการเป็นกรรมการคนหนึ่งพูดง่ายๆคือ ถ้าจะบุญ ตอนนี้คุณชูวัฒน์ไม่ได้ ใช้คำนี้เองเนี่ยเขาใช้เอง
เขาใช้เองฮะ
เขาใช้เองฮะเขาใช้เองเขาใช้เขา
บุญเนี่ยก็คือสายพิราบหน่อย
เขาเขียนซีวีอ่า
ทำไมเขาต้องยกตัวเองอย่างเงี้ย
อ้าวบอกแล้ว
คือถ้าถ้าจะบุญต้องอย่าพูดมากอย่าแสดงตนมาก โดยเฉพาะในที่สาธารณะก็ในขณะที่เขาบอกว่าเขาจะบุญเนี่ยนะฮะเขา
แต่แต่สิ่งที่
เขาก็ประกาศ
ก็เขายังพูดมากอยู่เลย
เขาก็ นะแต่สิ่งที่น่าสนใจ
คือแบบ
แต่ไม่ได้ไปไม่ได้ไป
นี่ไงคุณปลื้ม ที่แก
ปะทะ
อ่าอ่า
ฉะปะฉะด่าใครไง
และแกก็บอกว่าแต่อันตรายของโควิดเนี่ยแกบอกประกอบไปด้วยหนึ่งอันตรายทางตรงคือเจ็บป่วยและเสียชีวิตสองอันตรายทางอ้อมและอดอยาก
อ่า
แร้นแค้นจากเศรษฐกิจล่มสลายเกิดกับประชาชนทั่วหน้าเป็นวงกว้างนะอันนี้ผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่อย่างน้อยแกก็เห็นนะ
คราวนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเรียกร้องให้หมอเหรียญทองเนี่ยไปบอกบิ๊กตู่ในแต่เป็นที่ปรึกษาแล้วไปบอกบิ๊กตู่ว่าให้คุณค่อยๆคลายมาตรการผ่อนปรนเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า อืม
ให้เขาทำอาชีพของเขาได้ให้มันเร็วกว่านี้อีกนิดนึง
ฮะ
อย่าอย่าอย่ามาอ้างตัวเลขซึ่งมันต่ำเนี่ยในการที่จะปิดบ้านปิดเมืองต่ออย่างนี้แล้วตอนนี้ตอนนี้ตลกรู้ไหมฮะคือเขาเปิดร้านข้างนอกบ้างก็จริงแต่ว่ามันไม่มีใครออกไปกินนะเพราะว่าทุกคนอยู่ในภาวะว่าเฮ้ยร้านไหนเปิดวะ
นะฮะ
กลัววะกลัวนู่นกลัวนี่
อ่า
ก็ไม่
ฟัง
อ่า
เป็นไรมันใช้เวลาอยู่แล้วมันไอ้พวกนี้มันต้องใช้เวลาเราเห็นไอ้สิ่งนี้เกิดขึ้นในเมืองจีนในหลายที่ที่ทยอยเปิดแล้วคนไม่กลับไปใช้บริการมันมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา
ทวีสินทุกวันนะ โดนกล่อมจิต ครับ ครับหลายร้านไม่กล้าเปิดด้วยนะเพราะกลัวเจ้าหน้าที่มาหาเรื่องนะ
ทีนี้ อ่า อ่าแต่รัฐบาลก็ควรจะค่อยๆผ่อนคลายถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แล้วแล้วไม่สร้างความตื่นตระหนกต่อเนื่องอ่ะพูดตรง
แต่ทำไมทำ
ทุกสร้างความตื่นตระหนกตรงนี้เป็นปัญหามากเพราะว่าพอทวีสินแถลงเนี่ย บรรดาคนวัยกลางคน
มันก็ต้องแถลงแต่แถลงจำกัดเฉพาะตัวเลขได้ไหม
ใช่แต่ว่า
คือตอนเนี้ยมันเอาแค่ให้ข้อมูลว่าวันนี้มีคนติดเชื้อกี่คนแค่นั้นพอได้ไหม
พอตัวเลขมันน้อยไงก็เอาตัวเลขเมืองนอกมาขู่เขาต่อยระวังนะ
อ่า ถ้างั้นแปลว่าเจตนาสร้างความตื่นตระหนกดิ
อืม
อ๋อไอ้นั่นน่ะใช่เลยคือคือผมดู
มันใช่มาตั้งนานแล้ว
คือแบบตอนแรกเนี่ยที่อาจารย์วิจารณ์กันเนี่ย
อ่า
ผมว่าพวกอาจารย์นะว่าอคติเพราะว่าเขาดูเรียบร้อยดี
ฮะ
ผมเนี่ยชอบคนเรียบร้อยผมไปฟังเนื้อหาเนี่ยเฮ้ยอะไรวะกระตุ้นให้คนกลัวทุกวันเนี่ย
ขนาดคุณปลื้มยังเดือดอ่ะ
ไม่เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขารู้ว่าเขาพูดเก่ง
อ่า
เขาเลยเอาความพูดเก่งของเขาเนี่ย มาใช้เพื่อกล่อมจิตคน
คุณปลื้ม
ซึ่งทำมาทำไม
หกห้าปีที่ผ่านมาเราก็เจออยู่คนหนึ่งนะฮะมาทุกหกโมงเย็นวันศุกร์พูดเก่งกับพูดไม่ได้เรื่อง
ครับ ครับ
พูดไม่มีเนื้อหาสาระเนี่ย
ไม่แต่ว่าแต่ว่าในแง่หนึ่งก็คือว่าปล่อยให้ประชาชนคิดคิดว่าไม่ต้อง social distancing ไม่ต้องควบคุมไม่ต้องระวังเนี่ยไม่ได้ก็ต้องยังต้องระวังอยู่
อืม นะ อืมอืมอืม
อ่า
นี่กลัวคนไม่
แต่ว่า
social distance เนี่ย
มียังมีโอกาสยังมีโอกาสยังมีโอกาส
มีเหรอ ผมเจอแต่คนมัน social distance จากผมอะ
ทั้งนั้นน่ะ
คือคือผมคิดว่ามัน social distancing เนี่ยมันเป็นต้นทุนน้อยสุดละ
อ่ะ
แล้วก็ให้ใช้ให้โอกาสใช้ชีวิตปกติได้
แต่ แต่แต่แต่เริ่มมีคนรณรงค์นะบอกให้เลิกใช้คำว่า
ใช่
social distancing ให้ใช้คำว่า
อ่า
physical distancing คือ
อ่าฮูก็บอก
social มันยังมีอยู่อ่ะการที่คุณจะต้องมีสังคม
โซเชียลต้องมีต้อง
ฮะ
ต้องมี
มีแต่เว้นระยะห่างกัน
แต่ว่าเว้นระยะห่าง
นะฮะ
ทางกายว่างั้น
ครับนะฮะก็อย่างไรก็ดีนะครับอ่ามี
อืม
เรามีคำถามประจำวันไหมฮะเข้าใจว่าเรามีคำถามในประเด็นซึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ทั้งหมดนี้ด้วยวันนี้ผมไม่ได้คิดคำถามนะทีมงานเป็นฝ่ายคิดขึ้นมา <laughs> แล้วก็เรามีคำตอบจากที่เราถามในวัน ศุกร์ที่แล้วด้วยนะฮะอ๋อเรา
อ่าฮะ
เราเอาของวันวันศุกร์ที่แล้วมาก่อนดีกว่าวันศุกร์ที่แล้วเราถามว่าเรื่องของการบินไทยเนี่ยคุณคิดว่าควรจะใช้ภาษีประชาชนไปอุ้ม อุ้มไหมคือจริงๆแล้วเอาภาษีประชาชนไปอุ้มรถเมล์
อืม
ซึ่งมันก็อุ้มอยู่แล้วนะรถเมล์นะ
เฮ้ยมันมันไม่ได้อุ้มคุณปื้ม
มันขาดทุนอยู่แล้วไหมเหรอ มันขาดทุนจะตายแล้วแบบตลอดอ่ะ
มันก็ขาดทุนไงแต่ประเด็นก็คือคุณอุ้มยังไงให้มันมีคุณภาพดีขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนไปใช้บ้านเรานี่คืออุ้มให้มันเละเทะไปเรื่อยๆ
อ๋อ ฮะฮะ
จะได้คอยอุ้มเรื่อยๆ
ครับ
จะได้คอยต้องเปย์เรื่อยๆ
ครับ
นะฮะประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการอุ้มทั้งนั้น
ที่คนโหวตเข้ามาเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ โหวตให้การบินไทย
แต่ความรู้สึกของคนไงรู้สึกว่า
น้อยมาก
ไอ้สิ่งที่คนใช้ สี่ห้า ล้านคนในกรุงเทพทุกวันเนี่ยคุณไม่เหลียวแลแต่ไอ้สายการบินเนี่ยนะฮะซึ่งมันจะต้อง prone to competition ถูกไหมมันต้องแข่งขันกับคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ มีปัญหาหน่อยก็อุ้มมีปัญหาหน่อยก็อุ้มแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วคนทั่วไปได้ประโยชน์อะไรล่ะ
แต่ มัน แต่ว่าแล้วแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือปรากฏว่าเป็นสายการบินที่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนร่ำรวยจริงๆเนี่ยเกิดมาตลอดชีวิตเนี่ยไม่เคยได้บิน
ก็ขึ้นไม่ได้
ยากมาก
แล้วมันไม่ใช่ต้องมันต้องรวยมากเลยนะ
ยากมากใช่การบินไทยนี่ยากมาก
คือบอกว่ามันไม่ใช่แค่รวยธรรมดานะ
ฮะ คือต้องคือนอกจากมีเงินแล้วต้องแบบเงินเหลือใช้มากๆอ่ะ
อ่ะ ถ้าคุณอ่ะถูกหรือไม่คุณต้องเป็นสสหรือไม่คุณต้องเป็นแบบบิ๊กบิ๊กแบบบิ๊กแบบที่เบิกเบิกงบ นะได้หมดเวลาบิน
ก็มันพวกข้าราชการพวกอะไรอย่างงี้ก็จะชอบใช้ไงเบิกได้ไง
คือมีเงินไม่พอนะการบินไทยมันต้องมันต้องอยากอยากอยากเอาเงินทิ้งน้ำด้วยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
เพราะมันแพงเกินเหตุบริการไม่ต่าง
แล้วเราได้ขึ้นไหม ไหนๆจะใช้ภาษีประชาชนทั้งหมดเราควรจะได้ discount ไหมคนไทยได้ discount ซื้อตั๋วลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเลยเงี้ย
คือมันนั้น
คนไทยได้มีส่วนร่วมในการอุ้มให้อยู่ต่อได้
อุ้มให้อยู่แต่คุณไม่ได้ประโยชน์อะไรจาก
คือ
ไม่
สิ่ง
คือ
ไม่ไม่
นั้นเลย
ไอการบินแห่งชาติมันก็ดูเท่ดีอะนะ
มีทำไม
ไม่การบิน
มัน
ปัญหาคือว่า
มีมีมี
ไม่ต้องมีแล้ว
ปัญหาคือว่า
ก็ได้แล้ว
ตั้งแต่เกิดจนมาบัดนี้เนี่ยไม่รู้ว่าถมเท่าไหร่ถึงจะเต็ม
เฮ้ย เฮ้ยโทษทีนะประเทศอื่นนะ ประเทศอื่นที่เขามีสายสายการบินของประเทศเขาเนี่ย
ฮะ
เขามีเยอะแยะเลยโดยที่เป็นของเอกชน
ครับใช้ชื่อใช่
ไม่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เงินภาษีคือใช้เงินของบรรดาเศรษฐีนี่แหละที่เขาลงทุน
ฮะ
ไม่แล้วแล้วเราแล้วเราพูดกันไม่รู้กี่รอบแล้วว่าว่ามันมีโมเดลการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของสายการบินแห่งชาติที่ดีกว่านี้เยอะ
เขาอยากซื้อให้เขาทำ ครับ
ไอการที่คุณเป็นรัฐวิสาหกิจแบบนี้การที่คุณให้คนนั้นคนนี้ไปนั่งกันนี่แหละฮะมันคือต้นตอแห่งความเจ๊งของคุณเนี่ย
อ่า ครับ
และจนถึงวันนี้คุณยังไม่เก็ตอีก
ครับ
ไปถมอีกไม่เปลี่ยนโครงสร้างการบริหารอีก
ครับ
แล้วคุณจะอยู่ได้ไง
ครับนะฮะส่วนตัวเลขวันนี้นะครับที่แถลงออกมานะครับศบคนะครับ
มายัง
ล่าสุดออกมาแล้วนะครับ
วันนี้มี preaching อะไรบ้างฮะมีอะไรเพิ่ม
ก็วันนี้
รู้สึกวันนี้จะสูตรไหม
เติมไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเยอะเหมือนกัน
มาฮะสิบแปดนะ
สิบแปดเนี่ยมันเป็นกลุ่มจากผู้ต้องกัก ผู้ต้องกักจากแรงงานต่างด้าว
ที่ ที่สะเดาจังหวัดสงขลา
อ่าก็คือกลุ่มเดิม
อ่า
ที่เดิมมีเข้าใจว่าสี่สิบกว่าคนใช่ไหมที่เป็นกลุ่มใหญ่
อ๋อแต่ว่ารายงานเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่านายแพทย์ทวีสินเขาอธิบายเรื่องนั้นที่คุณชูวัฒน์พูดถึงสี่สิบเนี่ยซึ่งอยู่ในข่าวเมื่อวานนี้เกี่ยวกับยะลาปรากฏว่าเขาเอาสี่สิบไปตรวจ
ฮะ อ๋อ ไปตรวจใหม่และไม่มีฮะ
แล้วไม่มีเชื้อ
เป็นความผิดพลาด
กก็เลยกลาย
ใน
เป็นเรื่อง error ห้องแลบ
อ่ะ
อ่า
กลายเป็นว่าตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นมาสิบแปดเนี่ยไม่ใช่จากสี่สิบนั้นนะเพราะว่านั้นที่ยะลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ฮะ
สิบแปดอันนี้ที่สะเดาสงขลาและ
สงขลา
ต้องถามพี่ชูก่อนเชื่อได้ไหมอ่าถามจริงแลบมันจะมั่วได้ไหม
เป็นคนต่างประเทศ นี่ไง
อันนี้ถามพี่ชูนอกรอบแล้วต้องถามอีกรอบ
คือคือ การ การโผล่มาที่ไม่ใช่กลุ่มเฉพาะหรือว่ากลุ่มที่อยู่กันในอย่างผู้ต้องกักเนี่ยเข้าใจได้การแพร่ระบาดมาเป็นกลุ่มใช่ไหม
อืม อืม
อืม
แต่อันนี้มันเป็นการตรวจเชิงรุกซึ่งโผล่ขึ้นมาสี่สิบเนี่ยเป็นเรื่องน่าประหลาด
อ่า
เพราะปกติแล้วการตรวจเนี่ยการตรวจเชิงรุกเนี่ยหนึ่งร้อยคนจะเจอไม่ถึงหนึ่งแล้วตอนนี้ไม่ถึง
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
โผล่ขึ้นมาสี่สิบเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามอยู่แล้ว
หรือที่ผ่านมามันรุกไม่พอไหม
เขารุกนะเขารุกเขาเอาตัวเลขมา
รุกแล้ว
นะฮะ
ยันเลยนะวันนี้เป็นแสนเลย
มันเขาบอกตอนนี้เขาตรวจสองแสนละ
อ่า
สอง
ใช่ใช่
กราฟกราฟ
แสนกว่า
คือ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 งี้การตรวจโรคเนี่ยมันปกติก็จะเจอร้อยประมาณ
เขานั่น
สองเปอร์เซ็นต์
มันก็จะเจออ่า
อ่าแต่ว่าเกินสิบสี่วันเนี่ยมันไม่มีโอกาสแล้วคือถ้าเกิดคุณป่วยคุณป่วยมาแล้วคุณเข้าโรงพยาบาลแล้วแต่นี่มันเกินสิบสี่วันแล้วเพราะนั้น
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่า
การตรวจเนี่ยเขาจึงตรวจเฉพาะตรวจเชิงยุทธศาสตร์หรือตรวจเชิงรุก
อ่า แต่ว่า
ก็คือแต่สิบแปดคนนี้ก็คือคนที่เป็นคนต่างด้าวที่
ในพื้นที่ที่เสี่ยงเท่านั้น
คนต่างด้าว
ข้ามเข้ามา
ใช่อยู่ในอยู่ในเขตที่เขากักตัว
คนต่างด้าว
กักกัน
ไม่แต่ตอนนี้คุณชูวัฒน์ต้องนับหมดต้องนับหมดต่อให้เป็นคนต่างด้าวต้องนับเพราะว่า
แล้วปรากฏว่าแพร่ระบาดในนั้น อ๋อเพื่อให้ดูมันมีตัวเลขรักษาตัวเลข
เพราะว่าเฮ้ยไม่งั้น ไม่งั้นมันไม่ระบาดแล้ว มันต้องระบาดต่อไงไม่งั้น
ฮะ
อ่า
ตรรกะของการดำรงไว้พรกฉุกเฉินมันไม่ได้ไง
อ่า
เขาก็นับแหละแต่ว่าเขาก็จะนับบอกว่า
คุณปื้มไม่ต้องห่วงหรอกคนน้อยก็บอกว่าเขาเก่ง ถ้าคนเยอะก็บอกต้องคงพรกอยู่เพราะพวกคุณไม่มีดิสซิปลิน
อ่าอ่า
ยังไงเขาก็ชนะฮะ
อ่าคราวนี้
แต่ว่ามัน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 นับแบบ อีก category หนึ่งอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะนับว่าเรือสำราญก็แยกออกไปอีกหมวดหนึ่ง
อ่า ครับ
อ่า
อันนี้ก็เหมือนกันว่าแยกผู้ต้องกักไปอีกหมวดหนึ่งซึ่ง
ครับ อ่า
ก็ตัวเลขมันไม่ไม่มากไปกว่านั้น
ถูกคือมันควรจะเข้าใจข้อแตกต่างระหว่างสมมติคนไทยไปเดินช้อปปิ้งในห้าง
ฮะ
อะไรเงี้ยแล้วติดแถวนี้
อ่า
กับติดกับการเพิ่งเดินทางเข้ามาอันนี้ต้องแยกกันโอเคแต่ว่าตัวเลขโดยรวมเนี่ยที่กำลังรักษาตัวอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วตัวเลขที่หายไปแล้วนะฮะกลับบ้านไปแล้วเนี่ย
ฮะฮะ
สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ รวมยอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยนะฮะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผู้เสียชีวิตวันนี้ศูนย์นะครับตกลงแล้วผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่รายทุกๆครั้งที่ผมพยายามที่จะแบบ พูดแรงๆเพื่อกดดันให้ให้คนนั้นค่อยๆลดความกลัวเนี่ย ก็คือผมจะเอาตัวเลขที่เขารักษาหาย
อืม
มาอธิบายว่าเฮ้ย
ตัว
ศักยภาพในการรักษามันมีอยู่ยกเว้นซะว่าคุณมีอาการขั้นพื้นฐานที่ร่างกายมีปัญหาและอ่อนแอแล้วก็อยู่ในวัยชรา
แต่แต่เท่าที่ดูส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุนะที่เสียชีวิตในกรณีบ้านเรา
มันเป็นอย่างนั้นจริง แล้วมันก็เป็นตัวเลขอย่างกรณีนิวยอร์กเช่นเดียวกันพอสรุปออกมาเนี่ยมันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นผู้สูงอายุหรือมี pre-existing condition
อ่าอ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
คือถ้าเรามีบทเรียนก่อนเนี่ยเราอาจจะอาจจะต้องแบบใช้แบบสวีเดนก็คือแทนที่จะกักทั้งหมดก็คืออาจจะต้องขอร้องผู้สูงอายุหรือมีกระบวนการในการควบคุม
อืมอืม
อืม
อืม
กลุ่มผู้สูงอายุแค่นั้นเองที่เหลือก็ใช้ชีวิตกันไปปกติ
ครับ
แต่เขาก็มีบริการนะเขาก็มีบริการดูแลที่ดีอะนะฮะส่งอาหารถึงที่หมอไปถึงบ้านอะไรเงี้ย
ก็นี่คือสิ่งที่หลายคนเริ่มพูด อืม ครับแล้ว
ส่วนบ้านเราพมนี่อยู่ไหนฮะพมไปไหนอะพี่
แล้ว
ก็จากการคนเร่ร่อนไง
คือผมงงมากเลยนะ
มีสถานที่
เพราะว่าเมื่อวันศุกร์มั้งฮะเห็นปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยแหละมาเรียกร้องให้พาณิชย์เนี่ยให้ให้พมเนี่ยไปช่วย
อ๋อ อ่าอ่า
กลุ่มคนพิการผู้สูงอายุเด็กอ่อนอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นกลุ่มคนที่มันไม่เพิ่มไม่ลดจากกรณีโควิดคุณมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้ว
อ๋อ อืมอืม
นี่ถึงขั้นปลัดอีกกระทรวงต้องไปบอกรัฐมนตรีกระทรวงให้ทำงาน
ครับ ครับครับ
นะฮะ
ครับ
ขอความกรุณาฮะให้พรรคประชาธิปัตย์ออกไปนะฮะ
อ้าว
ฮะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นอี
ถ้า
กลับมา
กวาระหนึ่ง
ถ้า
ประชาธิปัตย์
แล้วนะ
ถ้าเขาจะรอดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้า
อันนี้
เรื่องการ
ถ้าพลังประชารัฐจะ
อีกวาระหนึ่งนะ
เรื่อง
รอดเนี่ย
เฮ้ยนี่
จะจะอย่าอย่าไปไปทั้งหมดไปทั้งหมดไปทั้งหมดอย่า
อันนี้วาระแทรกซ้อน
เฮ้ย
แค่เฉพาะประชาธิปัตย์ไปทั้งหมดนะฮะ
พี่ไปทั้งหมดเขาจะแพ็กกันพี่เราต้องค่อยๆเสี้ยมให้ออกไปทีละส่วน
ครับ
นะฮะแต่ที่เลวร้ายที่สุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ที่เลวร้ายที่สุดในทั้งหมดเนี้ยอ่ะดูสิใครทำงานอ่ะ
ฮะ
พรรคนี้ไม่ทำเลย
ครับครับ
ฮะแต่อีกนิดนึงฮะตัวเลขสี่สิบที่ยะลาเอ่อยะลาเนี่ยนะเขาจะตรวจอีกครั้งหนึ่งวัน
หล่อสวยไปวันๆนะ
ฮะ
นี้เป็นครั้งที่สาม คือเขามีแลบสองอันแล้วก็อันนี้เขาจะส่งข้อมูลเข้าส่วนกลางแลบผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเพราะนั้นยังไม่
คือคืออย่างนี้
final
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่มาคุยเรื่องนี้กันต่อนะเกี่ยวกับตัวเลขล่าสุดแล้วก็ศบคแล้วก็ประเด็นต่างๆสักครู่นะ